สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับก็คลิปนี้นะครับพี่จ๋าก็จะพาทุกคนมาทำกับข้าวกันนะครับผม นี่กำลังเชือดหมูอยู่นะครับผมก็ว่าจะแกง แกงกะทิหมูใส่หยวกกล้วยนะครับผมแกงกะทิหมูใส่หยวกกล้วยนะครับเป็นแกงใต้นะครับเป็นเมนู เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ว่าผมชอบมากนะครับเมนูนี้นะครับยิ่งแกงกับไอหยวกกล้วยป่านะครับยิ่งยิ่งอร่อยนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมเชือดก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ทำให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับผม อ่านะครับก็แกงที่หยวกกล้วยนะครับเราก็ต้องใช้มะพร้าวนะครับผม นี่ก็การขูดนะครับเราก็ต้องขูดกับมือนะครับ รวมด้วยช่วยกันนะครับทุกคน อ่ะนะครับก็หยวกกล้วยนะครับหยวกกล้วยก็ต้องมีนะครับผมก็ให้อาจารย์เพชรเป็นคน จัดหาหยวกกล้วยนะครับผมก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อ่ะนะครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็มาแกงกันเลยนะครับก็อาจจะมีหมูนะครับหมูประมาณอ่ากิโลหนึ่งนะครับผมอ่าไอ มะพร้าวนะครับเมื่อกี้ปอกมะพร้าวเสร็จแล้วก็มะพร้าวมันอ่าขูดๆแล้วมันมีกลิ่นมันตั้งไว้นานเกินนะครับอ่าเหมือนกับมันจะเน่าก็เลยเปลี่ยนเป็นกะทิกล่องนะครับแต่อ่าถ้าให้ดีนะครับถ้าให้กินอร่อยนี่ต้องใช้กะทิกะทิสดนะครับจะอร่อยกว่านะครับผมแล้วก็กะปินะครับกะปิก็ไม่ได้ใส่หมดนะครับใบมะกรูดและก็เครื่องแกง นะครับผมจะเพิ่มเติมพริกไทยดำลงไป นะครับอ่าก็หยวกนะครับก็อาจารย์เพชรหั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้หมูนะครับผมก็หมักตั้งไว้เตรียมที่จะทอดด้วยนะครับผมก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกันเลยมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่ะก็โอเคนะครับผมก็ เรามาตั้งหม้อกันเลยนะครับผม อ่านะครับ มาตั้งหม้อกันเลย นะครับก็ต่อไปนะครับทุกคน อ่ะต่อไปนะครับทุกคนเราก็ใส่กะทิลงไปเลยนะครับ อ่าใส่กะทิลงไปเลยครับทุกคน อ่าตะหลิวมาแล้วเอาหวักเหมือนหวักตักข้าวเลยอาจารย์เพชรเอามาให้ นะครับ ก็ อ่าเครื่องนะครับทุกคนเครื่องผมเลือกที่จะใส่เครื่องอ่าห่อครึ่งนะครับ ใส่สักห่อครึ่ง เพื่อความ กลมกล่อมหรือว่าให้มันถึงเครื่องหน่อยนะครับอ่ะ ลงไปเลยห่อครึ่ง อ่ะโอเคนะครับ ต่อไป ต่อไปก็กะปินะครับกะปินี่ ใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งนะครับผมผมใส่ช้อนหนึ่ง อ่ะโอเค อ่ะขออีกสักนิดหนึ่ง หลายใจหลายใจ <laughs> นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเราใส่กะทิลงไปหมดเลยนะครับผมจะใส่สองกล่องนะครับทุกคน อืมเดี๋ยวว่าหยอดหัวกะทิสักหน่อยนะครับ อ่านะครับทุกคนก็ละลายเครื่องเลยนะครับละลายเครื่องให้มันให้มันเข้า กับกะปิให้มันเข้ากันกับอ่ากับน้ำกะทินะครับละลายเครื่องเลย กันต้นนะครับอ่าผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแกงหยวกนี้นะครับทุกคนก็อ่าน้ำก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวน้ำจากหยวกมันออกมาอีกนะครับ สำหรับผมแล้วผมใส่แค่กะทินะครับทุกคน แต่ถ้ามันแห้งเกินไปก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำสักหน่อยนะครับ อ่าอันดับแรกก็ละลายเครื่องก่อนนะครับละลายเครื่องให้มันเข้ากับกะทิก่อน ผมขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน แกงง่ายนะครับทุกคนแกงใต้นี่อ่าพี่น้องลองทำตามดูได้เลยนะครับพี่น้องคนไหนอยากจะแกงใต้อยากจะอ่าลิ้มรสแกงใต้อะไรต่างๆนะครับอ่า ลองทำตามผมได้เลยนะครับผม รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับทุกคนครับทุกคนไม่ผิดหวังนะครับอ่า ลองทำตามได้เลยนะครับ ทำไม่ยากนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรออ่ะเครื่องเดือดอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็อ่ะ จะใส่หมูลงไปนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเรามาตักหมูใส่ลงไปเลยนะครับทุกคน อ่าใส่หมูลงไปเลยเดือดแล้วก็ใส่หมูนะครับ อืม นี่แกงหมูแบบนี้นี่ใส่สับปะรดก็อร่อยนะครับทุกคน ใส่แกงหมูกะทิอย่างนี้ใส่กับใส่สับปะรดลงไปนะครับก็อร่อยเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับผมก็อ่าน้ำมันเข้มมันเข้มข้นหน่อยก็เราก็เติมน้ำลงไปสักหน่อยนะครับถ้ามันเข้มข้นก็เติมน้ำลงไปสักหน่อยนะครับรู้สึกว่ามันแห้งนะครับแห้งก็เติมน้ำลงไปนะครับอ่าครับทุกคนถ้ามันแห้งเกินไปนะครับเราก็ใส่น้ำลงไป นะครับผมอ่า นี่นะครับโอ้ยผมใส่น้ำลงไปรู้สึกว่าเยอะแล้ว อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับอ่าหลังจากนี้นะครับรอหมูสุกนะครับแล้วก็เราก็ค่อยมาใส่อ่าหยวกกันนะครับ อ๋อนะครับผมอ่าผมต้องขอบอกนะครับว่าผมเพิ่มพริกไทยดำลงไปนะครับทุกคนเพิ่มพริกไทยดำลงไปอืมใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมนี่ผมชอบแบบอ่าร้อนๆเผ็ดๆร้อนๆหน่อยนะครับผมก็เลยอ่าชอบใส่พริกไทยดำนะครับ มันจะรสชาติมันจะดีมันจะนั่นสักหน่อยนะครับมันจะอร่อยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบร้อนๆเผ็ดๆก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ ถ้าเป็นรสชาติแกงใต้มันต้องเผ็ดร้อนนะครับทุกคน หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูใกล้ๆ อ่าครับทุกคนก็โอเคนะครับเดี๋ยวรอ รอหมูสุกนะครับรอแกงเดือดนะครับผมแล้วก็เราค่อยมาใส่หยวกกล้วยค่อยมาปรุงกันนะครับ อ่ามาดู มาดูหมูของผมนะครับเตรียมตั้งไว้ทอดนะครับผมหมักตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่หมูของผมนะครับที่ผมหมักตั้งไว้นะครับผมใส่รสดีใส่ซอสฝาเขียวนะครับใส่ชูรสไปนิดนึงนะครับใส่น้ำปลาลงไปเพื่อความหอมๆนะครับอ่าแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับอ่าไอสูตรหมักของผมนะครับผมก็เดาเอานะครับเดาเอาด้วย <laughs> ไม่มีสูตรนะครับทุกคนวันก่อนผมทอดกับน้ำปลาเฉยๆก็ได้นะครับอ่าไม่มีสูตรไม่มีสูตรในการหมักนะครับผมก็ใส่รสดีใส่น้ำปลาอ่าชูรสนิดนึงแล้วก็ฝาเขียวนะครับแค่นั้นเอง นะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวมารอชมขั้นตอนต่อไปกันนะครับทุกคน หอมมากครับทุกคนอืมอยากจะบอกว่าหอมมากเลย หอมมากๆนะครับ มามาดูกันนะครับผม นี่ทุกคน หอมมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่หยวกกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่หยวกกันเลยนะครับ แกงหยวกนะครับแกงหยวก อืมใส่ลงไปเลย อันที่จริงแล้วนี่หยวกผมชอบมากเหมือนกันนะครับแกงแบบนี้นี่ชอบกินหยวกเหมือนกัน อืมเปรี้ยวปากมากเลยครับทุกคนหอมมากเลยนะครับหอมกว่า แกงปลาดุกวันก่อนอีกนะครับ นะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวรอให้หยวกมัน รอให้หยวกมันสุกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรุงกันนะครับดูหน้าตาอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอให้หยวกสุกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน นะครับก็อ่ะเรื่องเรื่องแกงเรื่องทำกับข้าวนะครับก็ไว้ใจพี่จ๋านะครับอ่าจะทำให้กับน้องๆ ทำให้กับน้องๆได้กินกันนะครับอ่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับ <laughs> นะครับผมก็เลือกไม่ได้นะครับอ่าอันที่จริงแล้วนี่ก็อ่า ก็ทำตอนที่ผมทำกินนะครับก็หมดทุกรอบเหมือนกันนะครับอ่าก็บางทีก็อ่ากับข้าวโรงครัวบ้างบางทีก็อ่าตอนที่ว่าผมอ่า อยากจะทำนะครับอยากจะทำกินอยากจะมีเมนูมี วัตถุดิบไอ้นู่นไอ้นี่นั่นอยู่นะครับแช่ตู้อยู่นะครับก็สามารถเอามาทำได้อยู่ตลอดนะครับ ก็แต่ละรอบนะครับอยากกินอะไรก็ ต้องฝากไปซื้อ ตอนที่เขาไปจ่ายตลาดนะครับเพราะเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปอยู่ตลอดนะครับเราฝากไปซื้อแล้วก็มาแช่ตั้งไว้แช่ตั้งไว้นะครับ อยากจะกินอะไรก็เอาออกมาทำเป็นทีละเมนูทีละเมนูนะครับแบบนั้นได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่เหมือนกับบ้านเราอยากจะกินอะไรก็ตอนเย็นขี่รถปื้อออกไปหาไปซื้อตามตลาดอะไรไม่ไม่ใช่นะครับแถวนี้นี่ไม่มีนะครับทุกคนแถวนี้ไม่มีนะครับตลาดเปิดท้ายตลาดสดอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับหาได้น้อยมากยกเว้นที่ว่าอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้นะครับแถวนี้ชนบทแรงต่างนะครับก็จะมีร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆนะครับกับข้าวอะไรมันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราจะ ซื้ออะไรจะกินอะไรนะครับเราก็ซื้อมาตั้งไว้นะครับก็เหมือนกับที่ว่าผม ผมแกงหมูนะครับผมก็ซื้อมาตั้งไว้ตั้งแต่วันที่เอาไปจ่ายตลาดแล้วนะครับก็ซื้อหน้าหมูมาย่างมาอะไรให้กับน้องๆนะครับแล้วก็ซื้อหมู เนื้อหมูอะไรต่างๆก็มาใส่ตู้ตั้งไว้ได้ทำวันหลังอีกนะครับจะย่างทั้งหมดวันนั้นเลยก็ได้นะครับแต่ว่ากลัวไม่หมดนะครับก็วันนั้นที่ว่าผมทำที่ว่าผมย่างนะครับก็กินกันอยู่สามคนสี่คนนะครับ หลังจากนั้นออกเวรยามออกอะไรนะครับมาทยอยกันมาทีละสองคนสามคนพลึบเดียวหมดเหมือนกันนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับก็เป็นสิบกว่าคนนะครับก็ทยอยกันมาทีละคนสองคนนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ติดภารกิจติดหน้าที่ ไม่เหมือนกันนะครับก็เมื่อจบภารกิจก็เข้ามากินกันก็เหมือนกับแกงนี่เหมือนกันนะครับเหมือนกับแกงที่ผมแกงตั้งไว้นะครับคนที่เข้าเวรเข้ายามก็เข้าเวรไปนะครับออกเวรก็ค่อยออกมากินนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็โอเคนะครับเดี๋ยว รอ หยวกกล้วยสุกนะครับตอนนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะแป๊บแป๊บเดียวเองนะครับทุกคนนี่เห็นไหมน้ำหยวกกล้วยมันเริ่มออกมาแล้วนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำการปรุงกันดีกว่านะครับผม อ่าโอเคนะครับทุกคนก็วิธีการปรุงของพี่จ๋านะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับของพี่จ๋าเหมือนเดิมนะครับพี่จ๋าก็จะใส่ อ่าเกลือลงไปนะครับทุกคนเกลือเม็ดนี้นี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับมันกะยากนะครับไม่เหมือนกับเกลือผงนะครับ แต่คนสมัยก่อนนี่เขาใช้เกลือเม็ดทั้งนั้นนะครับทุกคน โอ้ยขนาดเทยังเทไม่ค่อยลงเลยนะครับทุกคนมันเป็นเม็ดนี่ ผมกะไม่ค่อยถูกนะครับก็ใส่แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับใส่แค่นี้พอนะครับเดี๋ยว ค่อยชิมเอานะครับไม่กล้าใส่เยอะเกลือเม็ดผมกะไม่ถูกจริงๆนะครับถ้าเกลือผงนี่ผมกะเป๊ะๆๆเลยนะครับเกลือเม็ดนี่ความอัดแน่นของมันที่เม็ดของมันนะครับไม่รู้ว่าขนาดไหนเมื่อบดออกมาแล้วนะครับขนาดไหน ไอปริมาณขนาดไหนนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่อ่ะโอเคใส่ลงไปเลยนะครับ เกลือเม็ด อ่า โอเคต่อไปนะอ่ะต่อไปชูรสนะครับทุกคนชูรส อ่ะใส่ประมาณอ่า ช้อนหนึ่งไม่เต็มนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนต่อไปผมก็จะใส่น้ำตาลด้วยนะครับของผมนี่เมนูของผมนี่ต้องมีน้ำตาลด้วยนะครับไม่งั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ ไม่นั่นนะครับน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่าปลายช้อนหนึ่งนะครับ อืม อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาคนกัน นะครับก็ เหลือกะทิอยู่หน่อยนึงนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับทุกคน เพิ่มความมันนะครับ แค่นี้เองนะครับทุกคนไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เข้มข้นมากนะครับทุกคน อ่ะต่อไปนะครับทุกคนต่อไปสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดก็ฉีกลงไปเลยนะครับทุกคน อ่าเพื่อความหอมนะครับ ใส่ใบมะกรูดนี่ส่วนมากจะใส่แกงเกือบทุกแกงเลยนะครับถ้าเป็นแกงใต้ ไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดแกงคั่ว อ่า แกงอะไรต่างๆก็เรียกแกงกะทิก็ใส่นะครับ ยกเว้นแกงส้มอ่าไม่ใส่นะครับ แกงส้มนี่ไม่ใส่ใบมะกรูด อืมหอมมาก อ่ะมาทุกคนเดี๋ยว เรามาดูหน้าตากันนะครับอ่ะเดี๋ยวชิมก่อนดีกว่าชิมชิม ชิมก่อนอย่าเพิ่งดูหน้าตาก่อน <coughs> นะครับ อืม ชิมก่อนนะครับชิมก่อน อืม อืมโอ้ยสุดยอดทุกคนเลย อืม อืมอร่อยมาก อืม ผมเติมน้ำตาลลงไปอีกนิดนึง น้ำตาลอีกหน่อยนะครับ อืมสุดยอดเลยเมนูนี้ อ่าทุกคนทุกคนครับผมต้องขอชิมอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ดูแลชิมชิมยันหมดหม้ออะ <laughs> นะครับอืมต้องขอลองชิมดู อืมหอมมาก อืม อืมโอ้ อืม โอ้ยอร่อยมากหิวข้าวเลยนะครับ อร่อยมากอร่อยมาก อืมขอชิมหยวกด้วยนะครับ โอ้ดูเดือดพี่น้องดูเดือดปึ๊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 ดเลย อืม ถ้าเป็นหยวกกล้วยป่านะครับทุกคนหยวกกล้วยป่านี่จะอร่อยมากเลยนะครับแกงแบบนี้ อืม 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 โอ้ยแซ่บอีหลี อืมอร่อยจังงูพี่น้องครับ อืมเดี๋ยวมาดูกัน อ่าทุกคน อ่า มีคนมาเดินตามกลิ่นมาแล้วนะครับ <laughs> นี่ปุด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 เลยทุกคน
หอมครับหอมหอม
อืม นี่ครับทุกคนหน้าตาก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับทุกคน อืม อร่อยมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทอดหมูกันต่อนะครับผม นะนะครับทุกคนก็ได้แล้วก็ยกเลยนะครับ อืม ยกเลยแล้วเราก็ตั้งกระทะกันต่อนะครับ อืมตั้งกระทะต่อนะครับทุกคนมาทอดหมูกันต่อนะครับ ต้องขอไป เอฟ ซี มุสลิมด้วยนะครับผมเมื่อนี้กินหมูนะครับ <laughs> วันนี้นี่ออกไปทำงานเดินเหนื่อยมากนะครับทุกคนอยากจะบอกเลยนะครับว่าหลายกิโลมากเลยนะครับเดินแบบว่าขาตึงเลยนะครับจะเป็นลมไม่ได้นะครับทุกคนอืมวันนี้นี่เดินสุดๆเลย ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่หมดเลย ตอนนี้ลมมันพัดมากเลยนะครับทุกคน อยากจะบอกว่าลมมันพัดมากเลยขนาดผมเข้ามาทำด้านในนี้นะครับลมมันพัด แก๊สมันไม่นิ่งเลย อ่ะต่อไปนะครับทุกคนหมูที่เราหมักตั้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับผมเพื่อในการไม่เสียเวลานะครับตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวมากแล้วนะครับ อืม ก็กินข้าวรอบนึงตั้งแต่ตอนเช้านะครับกลับมาถึงตอนเที่ยงก็ไม่ได้กินนะครับเหนื่อยก็เลย ทิ้งตัวเลยมาถึง ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินอาบน้ำเสร็จก็ เรียบร้อยเลยทิ้งตัวเลยนะครับเหนื่อยมากก็เลยไม่ได้กินข้าวนะครับตอนเที่ยงมื้อเย็นก็เลยหิวมากนะครับ ก็ในชุดผมน้องๆก็เหมือนกันนะครับมาแต่ละคนนี่ทิ้งตัวกันหมดเลย อ่าใส่ทีเดียวเลยครับทุกคนเพื่อในการไม่เสียเวลานะครับ ทอดทีเดียวไปเลย ใส่ไปเลย อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวรอหมูสุกก่อนนะครับ อ่ะนะครับทุกคนก็ในระหว่าง อ่ะเดี๋ยวตั้งนี้ดีกว่าเป็นตั้งนี้ดีกว่า นี่นะครับก็ โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยว อ่าผมก็จะตักตั้งไว้ถวายพระสักหน่อยนะครับผมอ่าตักตั้งไว้ถวายหลวงหลวงตาสักหน่อยนะครับไอ้แกงหมูกับหยวกนะครับอืม อร่อยมากนะครับผมคิดว่าเกต้องชอบนะครับขนาดขนาดผมนี่คือยัง ยังชิมแล้วมันบอกว่าอร่อยเลยนะครับอยากเอาไปถวายพระบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวตักอ่าตั้งไว้ถวายพระตอนเช้านะครับผม อืม ตั้งไว้ถวายพระ อ่าโอเคนะครับ อืม ได้แล้วนะครับผม อ่ะก็มาทางนี้ต่อนะครับ มาทางหมูทอดต่อ อ่ะนะครับทุกคนก็หมูทอดนะครับตอนนี้ก็เริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าลดไฟสักหน่อย อ่าหมูทอดหอมขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน เป็นไง กินกับไอ้แกงแกงกะทิหมูนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนก็อ่า อ่าพี่จ๋าก็จะเอาเมนูมาฝากทุกคนเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอหมูทอดสุกก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับอ่าผมว่าจะถ่ายให้พี่น้องดูตอนเรากินข้าวกันด้วยนะครับอ่าฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับผมก็อ่าแสงสว่างมันไม่พอนะครับเดี๋ยวมันมืดอีกมองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือเอ่อเอาเมนูนะครับเอาเมนูดีๆมาฝากอ่ากับทุกคนนะครับพี่น้องคนไหนสนใจที่จะทำนะครับลองไปทำกินดูนะครับผมก็ มันไม่ได้ทำยากเลยนะครับทำง่ายนะครับผมก็ตามที่พี่จ๋าทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่บางคนก็แกงเก่งกว่าผมอีกแกงอร่อยกว่าผมอีกนะครับผมไอของผมนี่คือเอาง่ายๆว่าอยู่ในหน่วยทหารนะครับอยู่ในหน่วยทหารตรงนี้นะครับคือทำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับพอได้กินกันแล้วนะครับอ่าคืออย่าไปเปรียบเทียบกับเชฟภัตตาคารเขาเลยนะครับอ่าคือฝีมือผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับไปเปรียบเทียบกับเชฟภัตตาคารหรือว่าอาหารตามสั่งร้านไอ้ขายอ่าคือตามวิชาชีพของเขานะครับทุกคนก็ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ แต่ไปในหน่วยทหารพรานนะครับอ่าตรงนี้นะครับผมทำทุกทีก็หมดทุกทีนะครับผมก็มาถ่ายให้กับทุกคนได้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมความสุขเล็กๆน้อยๆบางคนก็ อยากจะทำกับข้าวนะครับชอบทำกับข้าวนะครับ บางคนคอมเมนต์บอกมาว่าพี่จ๋า อยากจะให้พี่จ๋าทำกับข้าวให้ดูเมนูหลายๆเมนูเยอะๆหน่อย วันนี้เมนูพรุ่งนี้เมนูมะรืนเมนูนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ เอฟ ซี ทุกท่านน่ารักทุกท่านเลยนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์มา ให้ข้อคิดความคิดเห็นในต่างๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับตั้งแต่ ผมเปิดช่องมานะครับผมก็ได้แรงผลักดันได้กำลังใจจากพี่น้องแนวหลังนี่แหละนะครับที่ว่า คอยเป็นกำลังใจให้นะครับคอย support ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่จ๋าก็มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีเวลานะครับต้องบอกก่อนว่าถ้ามีเวลานะครับวันไหนพี่จ๋าหายไปนะครับวันนั้นก็แสดงว่า ติดงานเยอะและก็ไม่ว่างนะครับหรือไม่ก็เหนื่อยจนหลับไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเราไม่รู้ว่าวิชีวิตของเราจะอยู่ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ สิ่งที่ว่าเราที่สิ่งที่ว่าเราต้องทำนะครับเราทำให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะครับอยากจะเอาความสุขเล็กๆน้อยๆของวันนี้นะครับมาฝากกับทุกคนนะครับผมก็โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้พี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวก็คลิปต่อไปต่อไปนะครับเรามาฟังกันเรื่องข่าวบ้านการเมืองอะไรกันต่ออีกนะครับผมก็ฝาก ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมก็โอเคนะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ